คันนี้เขาจะมีนี่ paddle shift ด้วย
ดีมากเลยนะคะสำหรับการบริการก็คือที่นี่นะคะ เขาจะมีการส่งรถถึงที่บ้านนะคะ เราไม่ต้องไปรับเองก็ได้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สะดวกนะคะ
คันนี้ก็คือสามารถเข้าศูนย์ซูซูกิได้ทั่วประเทศ สอง ปีเต็มเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับแนนและกับรายการ Nanny Vlogging นะคะ ซึ่งก็จะมาพร้อมกับภารกิจสุดน่ารักจากเก่งพระรามเก้าค่ะ วันนี้นะคะเช่นเคยค่ะ แนนมีภารกิจในการส่งมอบรถยนต์หนึ่งคันนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ ที่ซื้อรถกับศูนย์รถยนต์มือสองเก่งพระรามเก้าของเรา รถยนต์ในวันนี้นะคะนี่เลย เป็นเจ้าคันนี้เลยค่ะ Suzuki Swift นะคะ อาร์ เอ็กซ์ ทู ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ คันนี้ต้องบอกว่าตะมุตะมิน่ารักมากๆนะคะ เป็นรถยนต์ Eco Car ค่ะ ซึ่งลูกค้าของเรานะคะ ก็ได้จัดไฟแนนซ์ผ่านเรียบร้อยแล้ว วันนี้ไม่สะดวกมารับรถไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวแนนกับเก่งพระรามเก้าเนี่ยจะเอารถยนต์คันนี้เนี่ยไปส่งให้ท่านถึงที่เลย ซึ่งรถคันนี้นะคะ ตอนนี้ทีมงานนะคะ ก็ได้ตรวจเช็คความเรียบร้อยนะคะ พร้อมส่งมอบแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะแนนก็พร้อมที่จะเดินทางแล้วค่ะ ปลายทางของเราเนี่ยอาจจะไม่ไกลมากนักนะคะ แค่มีนบุรีนี่เองนะคะ แต่ก็จะเก็บภาพบรรยากาศต่างๆนะคะ มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ ก็จะได้พาชมรถคันนี้ด้วยว่าเขามีฟังก์ชันหรือออปชันอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ เผื่อลูกค้านะคะ ท่านอื่นในอนาคตนะคะ อาจจะสนใจรถรุ่นนี้นะคะ ซึ่งบอกก่อนเลยว่าคันนี้น่ารักมากนะคะ ฟังก์ชันออปชันต่างๆของเขาก็ครบ แล้วก็ยังเป็นอีโคคาร์อีกด้วย ประหยัดน้ำมันค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศต่างๆกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ออกเดินทางกันแล้วนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นทีมงานของเรานะคะ ที่จะเดินทางไปด้วยกันนะคะ ก็เดี๋ยวพอถึงที่หมายปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีการให้เซ็นเอกสารอีกนิดหน่อยนะคะ ในการรับรถนะคะ แล้วก็ส่งมอบรถยนต์คันนี้ อันนี้เนี่ยนั่งแบบระวังมากเลยค่ะ คือไม่อยากให้รถของลูกค้าเลอะเพราะเขาคาสปาไว้แบบใหม่มากนะคะ เนี่ยค่ะดูภายใน ถ่ายให้ชมนะคะ คันนี้อย่างที่บอกเขาเป็นตัวท็อปเนาะ อาร์ เอ็กซ์ ทู ฟังก์ชันของเขาก็จะแบบน่าใช้งานมากๆค่ะ เดี๋ยวลองดูเครื่องเสียงกันหน่อย ขับรถมันต้องมีเพลงฟัง อันนี้ก็จะเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อะเนาะ อ่า ของผู้กล้า ไม่ใช่ <laughs> คือครบครันเลยค่ะ แอร์เย็นมากๆ อันนี้ก็จะเป็นระบบแอร์ของเขานะคะ ค่าที่บอกก็จะเป็นดิจิตอลเนาะ แล้วก็เป็นแบบปรับหมุน เล็กๆ น่ารักนะคะ กระทัดรัดใช้งานง่าย ขับขี่คล่องตัวค่ะ เหมาะสำหรับคนในเมืองมาก เรามี paddle shift ด้วยใช่ไหมคะอันนี้ คันนี้เขาจะมีนี่ paddle shift ด้วย ปรับเปลี่ยนเกียร์ได้ที่พวงมาลัยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่บ้านของลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ เราอยู่ที่ถนนนิมิตรใหม่นะคะ เขตมีนบุรีค่ะ เราก็เอารถนะคะ เข้าเก็บภายในบ้านให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนของการทำเอกสารนะคะ เซ็นเอกสารเหมือนเดิมค่ะ มีรถไอติมวิ่งผ่านด้วยอ่ะ อยากกินเลยอ่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็เอารถมาส่งให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ตรวจเช็ครถยนต์นะคะทำเอกสารเรียบร้อยตอนนี้นั้นก็อยู่กับคุณแพมนะคะ สวัสดีค่ะคุณแพมนั้นก็เลยอยากจะสัมภาษณ์คุณแพมสักนิดหนึ่งนะคะ ว่าอย่างแรกเลยก็คือเห็นรถคันนี้รู้จักเราจากที่ไหนคะ
พอดีสนใจที่จะซื้อรถแล้วค่ะ แล้วก็มีเพื่อนเขามีเพจแล้วก็มี Facebook ของทางที่นี่อยู่ก็เลยส่งมาแนะนำให้ค่ะ
ค่ะ แล้วทำไมถึงตัดสินใจเลือก Suzuki Swift คันนี้คะ
เอ่อโดยส่วนตัวแพมกับแฟนอ่ะเป็นคนชอบรถสไตล์ตัวแบบเล็กๆอยู่แล้ว ก็เลยสนใจเป็น Suzuki ค่ะ
แล้วชอบอะไรของคันนี้เป็นพิเศษความสวยงามอะไรพวกเนี้ยค่ะ
เอ่อชอบความสวยงามค่ะ แล้วก็ความเล็กกระทัดรัด
แล้วในเรื่องของการบริการกับการจัดไฟแนนซ์เป็นยังไงบ้างคะอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
เอ่อดีมากเลยนะคะสำหรับการบริการก็คือที่นี่นะคะ เขาจะมีการส่งรถถึงที่บ้านนะคะ เราไม่ต้องไปรับเองก็ได้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สะดวกนะคะ
ถ้ามีคนสอบถามหรืออยากจะแนะนำเก่งพระรามเก้าเนี่ยแนะนำยังไงบ้างคะ
ก็เดี๋ยวจะแนะนำผ่านทางแฟนเพจแล้วก็ Facebook นะคะ
สุดท้ายนะคะ อยากจะให้คะแนนหนึ่งถึงห้าให้กี่คะแนนดีคะ
เอ่อให้ห้าเลยค่ะ
ให้ห้าเต็มเลย
ค่ะ
ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับเจ้าของรถคันใหม่ของ Suzuki Swift คันนี้น้องขับดีมากค่ะ ขับมาคือแบบว่าขับนิ่มมากมีฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครัน ก็ขอให้คุณแพมมีความสุขกับการใช้รถคันใหม่คันนี้นะคะ
ค่ะ
ทางเก่งพระรามเก้าก็ต้องขอขอบคุณคุณแพมด้วยนะคะ ที่ไว้ใจเลือกเก่งพระรามเก้านะคะตอนนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจในการส่งมอบรถยนต์เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าก็ happy มากๆค่ะ ตรงนี้นะคะ คุณลูกค้าเป็นผู้หญิงด้วยนะคะ เราก็ดูแลรถยนต์ให้พร้อมใช้งาน ตรงนี้สบายใจหายห่วงได้เลยค่ะ พร้อมกับบริการหลังการขายของเรา คันนี้เนี่ยแบรนด์ Suzuki นะคะ เราก็รับประกันซ่อมศูนย์ให้เลยนะคะ เป็นศูนย์ Suzuki ฮะ
ฮะ ซ่อมศูนย์เหรอพี่
ซ่อมศูนย์สิ คันนี้ซ่อมศูนย์เลย แล้ว
ทั่วประเทศปะคะ
ทั่วประเทศเลยค่ะ คันนี้ก็คือสามารถเข้าศูนย์ Suzuki ได้ทั่วประเทศ สอง ปีเต็มเลยค่ะ ไม่ต้องตกใจ อันนี้เป็นการรับประกันหลังการขายให้เก่งพระรามเก้าของเรานั่นเอง ก็เดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะ ได้ในคลิปหน้านะคะ กับรายการ Nanny Vlogging by เก่งพระรามเก้านะคะ ก็จะพบกับแนนสุดสวยสุดแซ่บนะคะ กับภารกิจส่งมอบรถยนต์หรือภารกิจต่างๆค่ะ ฝากกดไลค์นะคะ กด Subscribe นะคะ กดติดตามให้กับเพจ แล้วก็ YouTube ของศูนย์รถยนต์มือสองเก่งพระรามเก้าด้วยค่ะ ตอนนี้ขอตัวก่อนค่ะมีเขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยววัดดงมูลเหล็กอร่อยมาก ต้องขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ